เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราที่เรียกได้ว่าสามารถแจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวในการแข่งขันฤดูกาลนี้ นั่นก็คือในรายของทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาจากอะคาเดมี่ของเราที่ได้รับโอกาสจากทางเยอร์เกนคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลให้ลงสนามในช่วงที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รองกัปตันทีมของเราดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไป แม้กระนั้นตัวของทางแบดลีย์เองก็ไม่ได้ทำให้ผู้เป็นกุนซือต้องผิดหวังเมื่อเขาตอบแทนความไว้วางใจของคล็อปป์ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินภายในสนาม จนถึงตอนนี้เขาก็สามารถที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้สำเร็จในช่วงที่ทางเทรนต์เองยังคงอยู่ในกระบวนการการฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เวลาไปถึงช่วงสิ้นเดือนนี้ จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นนั้นเองมันจึงทำให้ลิเวอร์พูลของเราเหมือนมีแบ็คขวาระดับท็อปคลาสถึง2คนให้เลือกใช้งานได้และสามารถทดแทนกันได้อย่างไร้รอยต่ออีกด้วย นั่นจึงทำให้ทางโจโคอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของทีมเราได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและยกย่องผลงานของทางแบดลีย์เลยว่าได้เตรียมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกตามหลังรุ่นพี่ของเขาอย่างทางเทรนต์ไปติดๆผมคิดว่านี่คือปัญหาที่ผู้จัดการทีมทุกคนอยากจะเจอนะกับการต้องเลือกสุดยอดนักเตะ2คนมาแย่งตำแหน่งกันโคกล่าว มันชัดเจนในตัวของมันเองอยู่แล้วว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นนักเตะระดับโลกแต่ในตอนนี้ทางครอนอร์แบดลีย์เองก็กำลังอยู่ในเส้นทางที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะในระดับโลกได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งคนที่เป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของเราที่ได้แจ้งเกิดขึ้นมาได้สำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางบ๊อบบี้คลาร์กมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรานั่นเองหลังจากเขาได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของทางลิเวอร์พูลไปแล้วรวมทั้งสิ้น 11 นัดด้วยกัน ล่าสุดในเกมยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาคลาร์กก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจอีกแล้วครับท่าน เมื่อเขากดไป1ประตูกับอีก1แอสซิสต์มีส่วนช่วยให้ทีมของเราคว้าชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก 6-1 พร้อมตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับทางอัตแลนตาสโมสรชื่อดังจากศึกเกาโชเซเรียอาต่อไป ทั้งนี้คลาร์กเองเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของทางเบอร์มิงแฮมซิตี้สมัยที่ทางรีคลาร์กคุณพ่อของเขายังคุมทีมอยู่ที่นั่นก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อปี 2014 7 ปีให้หลังเจ้าตัวก็ได้ย้ายมาอยู่กับอะคาเดมี่ของทางลิเวอร์พูลในท้ายที่สุดอย่างไรก็ตามคลาร์กผู้พ่อก็ยังคงหวังจะเห็นลูกชายกลับไปอยู่กับทางนิวคาสเซิลอีกครั้งเป็นคำรบที่2ในสักวันหนึ่ง หลังตัวของคลาร์กผู้พ่อเองก็เคยเป็นอดีตนักเตะระดับตำนานของทางนิวคาสเซิลที่เคยค้าแข่งกับพวกเขาอยู่2ช่วงด้วยกันและนั่นก็คือสิ่งที่เขาหวังจะให้ลูกชายของตัวเองเจริญรอยตามเท้าของตน แน่นอนที่สุดผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีคุณพ่อหรือลูกชายที่เป็นนักฟุตบอลกี่คู่กันที่ทำได้เหมือนกันในสโมสรเดียวกันคลาร์กผู้พ่อกล่าว ผมผ่านการลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาแล้วมากถึง 265 นัดในช่วงเวลา 2 ช่วงที่ผมอยู่กับพวกเขา ใครจะรู้กันได้ล่ะบางทีบ๊อบบี้อาจจะเอาอย่างทางอลันเชียเลอร์และกลับมาเล่นให้กับพวกเขาก็ได้ อย่างไรก็ตามผมก็ต้องยอมรับความเป็นจริงโดยเช่นเดียวกันเลยว่านั่นมันคือความฝันสูงสุดของผมเลยนะดังนั้นมันชัดเจนยิ่งกว่ายิ่งยวดว่าผมอยากจะให้มันเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่คราวนี้เป็นในตำแหน่งแนวรุกกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเจเดนแดนหัวหอกดาวโรจน์ของทีมเราเมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้จรดปากกาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวกับทีมของเราออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันจากทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรที่ได้ออกแถลงการยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่ของดาวเตะวัย 18 ปีรายนี้เพื่อให้เขาได้ฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้อยู่กับทีมของเราต่อไป ทั้งนี้แดนเองเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งสำหรับอะคาเดมี่ของเราเมื่อเขาอยู่กับทีมของเรามาตั้งแต่สมัยที่อายุได้เพียงแค่ 8 ขวบเท่านั้นก่อนจะมีช่วงเวลาที่น่าจดจำกับสโมสรในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อเขาได้โอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกหลังจากถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกที่ฟาดแข้งกับทางลูตันทาวน์ย้อนกลับไปเมื่อเดือนก่อน จากนั้นเขาก็ได้ลงสนามอีกครั้งในเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศกับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีและช่วยให้ทีมของเราประสบความสำเร็จถลิงแชมป์แรกในฤดูกาลนี้มาครอง เขาได้ลงสนามอีกครั้งเป็นตัวสำรองในการแข่งขัน FA คัพที่เจอกับทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันที่ซึ่งเจ้าตัวก็ระเบิดฟอร์มเทพกดไปถึง 2 ประตู ช่วยให้ทีมของเราคว้าชัยชนะมาได้อย่างไม่ยากเย็น 3-0 อย่างไรก็ตามนอกจากผลงานกับทีมชุดใหญ่ของสโมสรแล้ว ตัวของแดนส์เองก็ยังยิงกระจุยกระจายถึง 21 ลูกจากการแข่งขันในทุกรายการให้กับทีมเยาวชนของเราในฤดูกาลนี้ ทั้งกับทีมชุดอายุไม่เกิน 18 ปีและ 21 ปี เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเกมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเราเมื่อมีโปรแกรมสำคัญต้องบุกไปเยือนทีมคู่อริตลอดกาลอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดสำหรับการแข่งขันในศึก FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศในคืนวันพรุ่งนี้ นั่นทำให้ทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกลังกัปตันทีมของเราออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงโปรแกรมการแข่งขันในนัดดังกล่าวที่ซึ่งเขาก็มีความมั่นใจอย่างแรงกล้าว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้มาครองได้ แม้เขาจะยอมรับไปด้วยเช่นเดียวกันว่าการต้องมาเผชิญหน้ากับทางเรดเดวิลนั้นไม่เคยเป็นงานง่ายสำหรับทีมของเราเลยแต่หากทุกคนสามารถเล่นได้ตามแผนการที่ทางเยอร์เกนคล็อปป์ได้วางเอาไว้เขาก็เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถกลุยทางไปถึงจุดหมายที่ได้ตั้งใจเอาไว้ได้ นี่จะเป็นเกมที่ยากนะและก็มีความเข้มข้นเป็นอย่างมากด้วยฟานไดค์กล่าว มันไม่ใช่แค่การแข่งขันกันภายในสนามเท่านั้นแต่รวมถึงการบิ้วกันก่อนเกมอีกด้วย แน่นอนว่าเราอยากจะมีส่วนร่วมในเกมแบบนี้เรามักจะเจอกับงานที่ยากเสมอยามจะต้องมาเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเกมในวันอาทิตย์นี้ก็ไม่แตกต่างกัน พวกเขาจะพยายามหาทางเพื่อเอาชนะเราให้ได้แต่สิ่งที่ผมโฟกัสก็คือเราต้องทำอะไรในการเผชิญหน้ากับพวกเขามันเป็นเกมที่ยากเสมอและมีความเข้มข้นสูงมาก ประวัติศาสตร์ได้บ่งบอกว่าการมาเจอกันของสองทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาะอังกฤษมันจะตามมาด้วยความคาดหวังเช่นเดียวกับความกดดันแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือจงสนุกไปกับมันก้าวเท้าลงสนามไปและเล่นตามเกมของเราอย่างที่เราได้วางแผนกันมาอย่างดีแล้ว หากเราสามารถที่จะทำได้เช่นนั้นทำไมเราถึงจะคาดหวังถึงการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไม่ได้ล่ะจริงไหม ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับทางเมสันเมาท์ห้องเครื่องเลือดผู้ดีของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนที่เขาจะย้ายไปลงเอยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นเจ้าตัวเองก็เคยมีข่าวอย่างหนักกับทีมของเราแต่สุดท้ายก็เป็นตัวของเขาที่เลือกจะไปอยู่ที่โรงละครแห่งความฝัน เขาย้ายทีมไปจากทางเชลซีด้วยสนนราคาสูงถึง 60 ล้านปอนด์ซึ่งล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันข้อเท็จจริงในประเด็นดังกล่าวที่ใครหลายคนเชื่อว่ามันคงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เมาท์เสียใจมากที่สุดกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขาในครั้งนั้น มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทางเมสันเมาท์กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะโลมาโนกล่าว มิเกลอาร์เตต้าเคยมั่นใจว่าอาร์เซนอลใกล้จะปิดดีลกับทางเมสันเมาท์ได้ในตอนที่เขายังอยู่กับทางเชลซี แต่สิ่งที่ผมทราบมาก็คือทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเองมีการติดต่อไปหาเขาตอนที่สถานการณ์ของเขากับทางเชลซีเกิดความไม่แน่นอนขึ้น แต่นั่นไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องราวตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วเมื่อบรรดาสโมสรต่างๆมีการสอบถามเกี่ยวกับตัวของเมาท์และสถานการณ์ของเขานั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นไป แต่สุดท้ายนักเตะกลับเลือกไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะนั่นคือสโมสรที่เขาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ